ท่านผู้ชมสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานเกี่ยวกับ คำกล่าวอ้าง ของกัมพูชาว่าประเทศไทยใช้ก๊าซพิษ โจมตีกัมพูชาในครั้งนี้นะแล้วรอยเตอร์เข้าไปสัมภาษณ์ทหารกัมพูชาคนหนึ่งที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลชื่อคุณยอง คุณยองบอกว่าผมอยู่แนวหน้า ต้องรีบถอนตัวออกมาเพราะว่าเครื่องบินรบของไทยนะฮะปฏิบัติการโจมตีพอโจมตีเสร็จพวกผมเริ่มมีอาการหายใจไม่ออกเหมือนจะขาดใจตายประมาณว่าไทยใช้ก๊าซพิษแต่รอยเตอร์เขาบอกนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่มีการระบุชัดเจนว่า
រ៉យទ័រ ចុះផ្សាយ ថា ពី គ្រែពេទ្យទាហាន កម្ពុជា ពិពណ៌នា អំពី ឧស្ម័នពុល ប្រើដោយ កងទ័ពថៃ។
ก๊าซพิษ ที่กัมพูชากล่าวอ้างว่าไทยใช้ มันคือก๊าซพิษอะไร แล้วก็ไม่ได้มีการยื่นประท้วงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ជាច្រើន
มีแต่การให้ข่าวออกมาฝ่ายเดียว
អំពី ការជួប
แล้วก็
បញ្ហាផ្លូវដង្ហើម។
รอยเตอร์บอกว่าพยายามโทรหาโฆษกกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลของกัมพูชาเพื่อจะสอบถามเรื่องนี้แต่ไม่มีใครรับสายไม่มีคำชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่นะ เขาก็ประมาณเข้าใจได้ว่าที่คุณบอกเขาเนี่ยว่าใช้ก๊าซพิษน่ะ ถ้าใช้จริงเนี่ยคุณรู้ไหมก๊าซอะไร คุณเคยมีทำหนังสือประท้วงบ้างไหมว่าไทยใช้ก๊าซพิษ โทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมคุณก็ไม่รับสาย นี่นะฮะซึ่งของไทยเนี่ยยืนยันมาตั้งนานแล้วว่าเราไม่มีอาวุธเหล่านี้เราไม่ได้ใช้อาวุธเคมีหรือก๊าซพิษเหล่านี้
ลำพังแค่ F-16 นะเขมรก็จะแย่อยู่แล้วจะไปใช้แก๊สพิษทำไม
<laughs> โอ้
แค่ F-16 นะ บ้านเมืองนี้ก็จะถูกลบอยู่แล้วนะ อะไรที่ออกมาจากกัมพูชานี่ก็แบบโอ้โห
เชื่อถือไม่ได้เลย
เชื่อถือไม่ได้เลยนะนึกจะพูดอะไรก็พูดนะ เอาละครับท่านผู้ชม
หาดใหญ่ว่ามีฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าล่าสุด ตอนเกือบ2 ทุ่มเทศบาลนครหาดใหญ่โพสต์แถลงการฉบับที่ 7 เรื่องสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ บอกว่าที่ฝนตกลงมาอย่างหนักโดยเฉพาะตามแนวเขาคอหงลุ่มน้ำคลองเรียนแล้วก็ลุ่มน้ำคลองหวะ นะฮะซึ่งสถานการณ์ขณะนี้ได้ปรับลดระดับจากธงเหลืองเป็นธงเขียวแล้วนะครับ ปลอดภัยนะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับนี่นะฮะเป็นธงเขียวแล้วนะฮะ ก็โล่งใจกันไปตามๆกันนะฮะ
แล้ววันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับครม.ก็มีมติเห็นชอบกรอบการดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงประชามติครั้งที่1เพื่อขอความเห็นชอบจากประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรนะครับ ก็เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณก็จะให้มีการออกเสียงประชามติในวันเดียวกันกับการเลือกตั้งคือวันที่8กุมภาพันธ์ แล้วก็ตกลงใช้คำนี้ฮะ หลังจากที่กกต.บอกว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับเด้งกลับมาที่ครม.ให้ครม.เลือกเองจะเอาเห็นดอกเอาเห็นด้วยหรือว่าเห็นชอบนะครับที่ประชุมครม.ก็ กำหนดคำถามว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะวันที่ท่านไปเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ท่านจะเจอใบนี้ด้วยนะนอกจากการเลือกตั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อแล้ว แสดงประชามติด้วยนะเห็นชอบที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ไม่เห็นชอบหรือเห็นชอบ
นี่นะฮะ
ครับ
ใช้อันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่ง อันนี้สำคัญเลยเพราะว่า วันนี้นะฮะทาง พลเอกดิเรกบงการหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ประการกองทัพบก เป็นผู้แทน ของทางกองทัพต้อนรับคุณหลิวจงอี้
อืม
ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนนะฮะ แล้วก็ทางพลเอกดิเรกบงการ ก็บอกว่าทุกวันนี้มีข้อมูลว่ากลุ่มสแกมเมอร์ที่ถูกปราบปราม อาจหลบหนีไปยังพื้นที่อื่น โดยใช้ไทยเป็นเส้นทาง ผ่านไปยังประเทศที่3นะฮะด้วยการแฝงตัวเข้ามาในลักษณะของนักท่องเที่ยว ซึ่งเราก็ต้องมีการคัดกรอง ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับหากได้รับการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารหรือเบาะแสของขบวนการสแกมเมอร์จากจีน ก็จะสามารถแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าและทำให้การสกัดจับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วทีนี้ มาถึงคุณหลิวจงอี้ก็ชื่นชม นะความร่วมมือระหว่างไทยเมียนมาแล้วก็จีน ในการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรม ในพื้นที่เมียวดี จับกุมและส่งกลับผู้ต้องหาชาวจีนได้ 6,600 กว่าคน นะก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ ฝ่ายจีนขอความร่วมมือไทยให้เพิ่มมาตรการสกัดกั้นผู้กระทำความผิด ที่พยายามใช้เส้นทางผ่านทั้งธรรมชาติและด่านตรวจคนเข้าเมือง และ จีนได้แสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลกัมพูชา มีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ ดังนั้นจึงขอให้ทั้งสองประเทศ ได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวร่วมกันซึ่งจำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาและมาตรการที่เป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง การดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเสถียรภาพในภูมิภาค
อืม
ประโยคนี้มันชัดมากนะ
อืม
รัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยง และมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์
เออ
ในหลายมิติโอ้โห มันไม่มีอะไรชัดกว่านี้นะท่านผู้ชมนะ
อืม
อันนี้จากคุณหลิวจงอี้นะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีน นี่วันนี้มาพบกับทางพลเอกดิเรกบงการนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมได้พูดถึงสถานการณ์สู้รบกับเขมรนะครับ ก็บอกว่า ไปเยี่ยมให้กำลังใจนะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาส่วนกรณีการกู้ร่างทหารที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะนะครับที่เนิน350ท่านรัฐมนตรีบอกว่ากองทัพต้องการได้ร่างทหารกลับคืนมาโดยเร็วแต่จะไปเร่งรัดก็ไม่ได้เพราะต้องใช้ความระมัดระวังซึ่งยอมรับว่าการสูญเสียที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นภาพที่ก็พอจะคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับส่วนในเรื่องของ การรบนะครับ การรบนั้นท่านบิ๊กเล็กบอกว่า ปฏิบัติการกับกัมพูชานั้นเราจะรบกับกัมพูชาจนกัมพูชาเนี่ยสิ้นสุดสภาพทางทหารนะฮะ
ขอยืนยันกับสื่อมวลชนเลยนะครับ ทุกเป้าหมายครับ7จังหวัดนะครับไม่ได้ว่าให้ความสำคัญกับด้านใดด้านหนึ่งเพียงเราก็ตอบโต้คือป้องกันตนเองอย่างได้สัดส่วนนะครับอย่างได้สัดส่วนที่ผ่านมาก็คือทางฝ่ายกัมพูชาเขาไปทุ่มกำลังไปทางด้านโน้นเราก็ต้องป้องกันตนเองให้ได้สัดส่วนก็ต้องกำลังถึงไปอยู่ทางด้านทัพภาค2นะครับแต่ทางด้านทัพภาค1ก็ดูแลอยู่นะครับเมื่อวานผมก็ไปนะครับแล้วก็ เมื่อวันนี้นะครับผู้บัญชาการบกก็ไปนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับไม่ใช่ไม่ให้ความสำคัญเราก็ยังดำรงเจตนาอยู่นะครับภารกิจเราก็คือ7จังหวัด ก็คงต้องใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มเติมเช่นยานเกราะนะครับในการที่บังผมได้พูดคุยกับทาง แม่ทัพภาคหนึ่งในวันที่ไปเยี่ยมนะครับก็บอกว่าการ ยึดที่หมายได้เนี่ยไม่ได้หมายว่าต้องกำลังไปวางอยู่ภาษาทหารเรียกการคุ้มครองด้วยการยิงนะครับเพราะฉะนั้นเรายึดได้เราก็ยิงคุ้มครองไว้อย่างนั้นนะครับจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสุดความเป็นปฏิปักษ์ นะครับอย่างชัดเจนเปิดเผยและต่อเนื่องนะครับไม่ใช่หยุดวันเดียวแล้วเราหยุดเลย
สิ้นสุดการเป็นปฏิปักษ์นะความจริงท่านรัฐมนตรี กลาโหมก็พูดเยอะกว่านี้นะท่านบิ๊กเล็กเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยให้สัมภาษณ์เยอะเสมอนะ อย่างเช่นวันนี้ก็บอกเมื่อสักครู่นี้ฮะ ก็บอกว่า มั่นใจในผบ.เหล่าทัพสถานการณ์คืบหน้าตามลำดับภารกิจที่เราคุยกันก็เกือบ 100% แล้วย้ำว่าจะหยุดยิงเมื่อฝ่ายกัมพูชาสิ้นสุดเป็นปฏิปักษ์ชัดเจนนะครับ จะหยุดยิงเมื่อกัมพูชาสิ้นสุดเป็นปฏิปักษ์ชัดเจนซึ่งในภาพที่ออกมาจากสื่อที่รัฐบาลกัมพูชาพูดว่าพร้อมเจรจาอยากหยุดยิง แต่หน้าแนวยังระดมยิงกับเราทุกวันก็ต้องมีการหยุดยิงชัดเจนก่อนถ้ากัมพูชาอยากหยุดยิงก็หยุดเลยเราไม่มีไปรุกรานซึ่งเราป้องกันตัวเองเท่านั้นได้สัดส่วนและจำเป็นเราป้องกันตัวเองได้สัดส่วนและจำเป็นเราไม่มีการไล่ยิงตามยิงไปถึงพนมเปญอยู่แล้วนี่บอกเขาหมดเลยนะเห็นไหม ท่านพลเอกณัฐพลนี่ท่านน่ารักมากนะบอกเขาหมด เขมรสบายใจได้กูไม่มีทางยิงไปถึงพนมเปญมึงหรอก ใจดีไหม เรามีความเป็นสุภาพบุรุษมากเลยแทนที่จะให้มันลุ้นนะเอ้ยมันจะส่ง F-16 มาบอมถึงพนมเปญหรือเปล่าวะ
เธอจะบอก
อันนี้ไปบอกเขาแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกเราไม่บอมไปถึงนั่นอยู่แล้ว <laughs> พูดเยอะ ท่านเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์พูดเยอะจริงๆนะ ต่อครับ
ครับท่านผู้ชมฮะดูการเมืองกันบ้างวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยรองหัวหน้าพรรคก็คือคุณสกลธีภัททิยกุลซึ่งดูแลพื้นที่ในกรุงเทพนะฮะก็โพสต์ Facebook เปิดตัวผู้สมัครสสกรุงเทพทั้ง33 เขตเรียบร้อยนะฮะก็อธิบายให้ฟังว่ากว่าจะคัดเลือกมาก็ผ่านหลายขั้นตอนจาก150 คนฮะ ที่จะลงสสกรุงเทพคัดเหลือ33 คน นี่นะฮะแล้วก็หวังว่าคนที่ หลุดออกไปก็จะร่วมงานกับทางพรรคต่อไปนี่นะก็ประกาศออกมา33 คนประกาศเป็นรายชื่อออกมาโดยประชาธิปัตย์นะครับวันจันทร์ที่ 22 จะมีการ เปิดเผยประวัติของทุกคนในการเปิดตัวผู้สมัครสสอย่างเป็นทางการนะครับวันจันทร์ที่ 22 นี่นะฮะก็ชื่อที่น่าสนใจอย่างลูกชายของ พลเอกอัศวินขวัญเมืองนะคุณพงศกรขวัญเมืองก็ลงในเขตเลือกตั้งที่ 4 นะฮะ นี่นะฮะ ส่วนอีกพรรคหนึ่งพรรคชาติพัฒนาของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภ วันนี้หลังการประชุมพรรคก็มีมติของพรรคอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคชาติพัฒนาจะไม่ลงเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ส่วน บุคลากรภายในพรรคนะฮะถ้าจะไปอยู่กับพรรคไหนก็ให้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่แนวโน้มเนี่ยเขาบอกว่าก็จะไปพรรคเพื่อไทยสสส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะไปซบพรรคเพื่อไทยแต่ก็ให้เป็นสิทธิ์นะฮะคุณสุวัฒน์บอกว่าอย่างคุณประสาทตันประเสริฐอดีตสสนครสวรรค์คนนี้จะไปอยู่กับภูมิใจไทย แต่คาดว่าส่วนใหญ่ก็คงจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ส่วนพรรคประชาชนพรรคส้มวันนี้ก็เปิดเผยมานะครับเรื่องของสสบัญชีรายชื่อแล้วก็มีปัญหาอยู่ชื่อหนึ่งนะลำดับที่19นะครับก็คือโชติศักดิ์อ่อนสูงว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อคือคนนี้เป็นคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ให้ความเห็นในเรื่องเกี่ยวกับ LGBTQ นะครับในแง่ลบแล้วก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงศาสนาอิสลามในแง่ลบนะครับมีหนำซ้ำเคยเข้าไป ชมภาพยนตร์นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไปกับเพื่อน แล้วก็ไม่ยืนทำความเคารพกับเพลงสรรเสริญพระบารมีจนถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับคือทำอะไรเกี่ยวกับในแง่ลบตลอดจนที่สุดแล้วเจ้าตัวก็ถอนนะฮะ
อืม
ไม่ลงสมัครบัญชีรายชื่อให้กับพรรคประชาชนและพรรคประชาชนพร้อมมากครับ เป็นพรรคแรกที่ประกาศนะครับทีมรองนายกรัฐมนตรี4คนเรียบร้อย ก็คุณไหมสิริกัญญานะฮะนายวีรยุทธ์การชูศักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์กรรมการบริหารพรรคและนายเดชรัตน์สุขกำเนิดนะฮะ นี่เป็นพรรคแรกที่ประกาศถึงแบบ คือเตรียมเป็นรัฐบาลเลย
<laughs>
มีรองนายกแล้ว
มีรองนายกแล้ว
มีรองนายกแล้วนายกก็แน่นอนฮะคุณเท้งใช่ไหมโอ้โหนี่พร้อมมากท่านผู้ชมฮะ ส่วน ภูมิใจไทยวันนี้หัวหน้าพรรคคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็นักข่าวสนใจมากว่าพรรคภูมิใจไทยใครจะเป็นแคนดิเดตวันนี้หัวหน้าพรรคอนุทินบอกเลยนะฮะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งท่านผู้ชมฮะลองฟังเสียงของคุณอนุทินดูนะฮะ
นกลงปาร์ตี้ลิสต์ ก็เขาเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ ก็ไปถามทำไมก็ไม่รู้ เลขาให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าอยู่แล้วบอกเลขาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย นะ ลองใครทำให้นกยอมได้ผมก็กราบละ ใช่ไหมมันไม่ต้องถามหัวหน้าก็เบอร์หนึ่งเลขาก็เบอร์สองมันก็เป็นกติกาสากลอยู่แล้ว
ก็คือยังยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังส่งแคนดิเดตลงครบ3คนใช่ไหมคะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ใช่
ก็พยายามจะให้ครบ3คน
จะเปิดตัวได้เมื่อไหร่คะ
ก็ คือ ถามจนคนเขากลัวกันไปหมดแล้ว
แสดงว่า2ชื่อที่เอ่ยมาคุณนิติกับคุณสุปจีนี่ผวาไปแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผมก็ผวา นะก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็ต้อง มีคนมา ทำหน้าที่นะยังไงหัวหน้าพรรคก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็คือว่าทั้งสองท่านนั้นปฏิเสธไปแล้ว
คนหนึ่งอยู่แล้ว อีกสองท่านก็ เราก็กำลังคุย
จะมีเซอร์ไพรส์นอกเหนือจากชื่อเดิมที่เคย ทราบมา
ไม่น่าจะมีนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยก็มี วิธีการบริหารจัดการทุกอย่างให้มันออกมาแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยมันก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่จะต้องบอกว่าจะต้องส่ง1คน2คนหรือ3คนก็ขอให้มีแค่นายก เป็นที่ชัดเจนนะครับ ก็ เราก็เดินหน้าสู่การเลือกตั้งมันมีหลายองค์ประกอบนะครับมันต้ององค์ประกอบหลายๆอย่างบุคลากรด้วยไม่ใช่เฉพาะเลือกนายกอย่างเดียวบุคลากร ที่จะต้องมาเป็นทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นปาร์ตี้ลิสต์หลายๆอย่าง
เอาละครับนี่ฮะภูมิใจไทยนะก็แคนดิเดตนายกต้องคุณอนุทินอยู่แล้วนะ
ใช่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ